สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น วันนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นพามาเที่ยวลานพนมนาคานะครับ หรือลานพญานาคที่จังหวัดนครพนมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสักการะองค์พญาศรีสัตนคราชกันก่อนเลยนะครับ ถ้าใครมานครพนมแวะมาได้นะครับ อยู่ท้ายเมืองตลาดถนนคนเดินนะครับ หรือปักหมุดมาตรงตลาดอินโดจีนก็ได้นะครับ มันจะมีด่านข้ามสปป.ลาวด้วยนะครับ ตรงนี้ แวะมาเที่ยวมาชมกันได้เลยนะครับ บ่าวอีสานจะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆมาฝากกันนะครับ อันนี้ก็สปป.ลาวนะครับ ติดริมโขงเลยครับ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวจะดีมากเลยครับบรรยากาศ มารับลมหนาวกันได้เลยนะครับ นี่ก็คือด้านหลังนะครับ จะมีจุดชมวิวจุดถ่ายรูป จุดเช็คอินด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นด่านรถบรรทุกข้ามทางเรือนะครับ ข้ามไปทางสปป.ลาวนะครับ ตอนนี้เขายกเลิกแล้วครับ เขาจัดสวนไว้ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปแล้วครับ ตรงนี้ สามารถมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ นี่คือภาพด้านหลังองค์พญานาคนะครับ จะมีจุดให้ถ่ายรูป จุดให้นั่งพักผ่อนด้วยนะครับ ตรงนี้ ใครมานครพนมมาเที่ยวลานพนมนาคาได้เลยนะครับ คนไม่ค่อยเยอะครับช่วงนี้ มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ มารับลมหนาวที่นครพนมนะครับ นี่คือด้านหน้าองค์พญานาคนะครับ ตรงที่เราจอดรถหน้าตลาดอินโดจีนนะครับ ตรงนู้นจะเป็นด่านข้ามสปป.ลาวนะครับ ข้ามทางเรือนะครับ ก็จะมีจุดถ่ายรูปจุดชมวิวไว้ให้ด้วยนะครับ ใครมานครพนมแวะมาเที่ยวกันได้นะครับ มารับลมหนาวนะครับ ที่นครพนม ลมแรงมากเลยครับ บ่าวอีสานเก็บภาพบรรยากาศลานพนมนาคา ที่จังหวัดนครพนมมาฝากกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม